สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง YouTube ดวงจันทร์ ณ ต่างแดน ขอเรียนให้คุณผู้ชมทราบว่า เรื่องวีซ่าการเกษตรเฟสสอง ก็กำลังจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ตอนนี้กรมการจัดหางานกำลังให้ นายกสมาคมจัดหางานไทยไปต่างประเทศค่ะ ช่วยประชาสัมพันธ์ เอกชนคนไทยนะคะ ให้ประสานกับออสเตรเลียนะคะ เรื่องงานอยู่ หนังสือเพิ่งออกมาวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดว่าอีกไม่นานเราคงได้ทราบความชัดเจนว่าวีซ่าเกษตรเฟสสองจะมีการรับสมัครอย่างไร แต่สมาชิกในกลุ่มที่เชี่ยวชาญก็บอกว่าอาจจะมีทั้งการสมัครออนไลน์และสมัครกับเอเจนซี่ค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ